สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมของชาวต่างชาติ และการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการดำรงชีวิตในต่างประเทศค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ประภาพรเล็กดำรงศักดิ์ อาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับคำศัพท์และประโยคที่ใช้บนเครื่องบินค่ะ สวัสดีค่ะ ในระหว่างการเดินทางด้วยเครื่องบินก็อาจจะใช้เวลาสั้นยาวแตกต่างกันตามระยะทางนะคะ ซึ่งบนเครื่องบินก็จะมีกฎกติกาและกิจกรรมต่างๆมากมายที่นักท่องเที่ยวจะต้องพบเจอ ตรงนี้อยากให้อาจารย์แนะนำค่ะว่าในระหว่างที่เราเดินทางบนเครื่องบิน นักท่องเที่ยวควรจะต้องรู้คำศัพท์หรือประโยคอะไรบ้างที่จะช่วยให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางได้อย่างราบรื่นค่ะ
ค่ะ เมื่อเราเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยหลังจากที่เราผ่านจากเกตขึ้นไปยังเครื่องแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไปเจอพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ซึ่งก็จะทักทายเรานะคะ เราก็จะต้องแสดง boarding pass เพื่อให้เจ้าหน้าที่พนักงานบนเครื่องบินเนี่ยทราบว่าเรานั่งตรงไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเป็นการยืนยันว่าเรามาถูกไฟลท์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนี้สำคัญ เวลาเดินเข้าไปดูหาที่นั่งเนี่ยให้สังเกตหมายเลขที่จะอยู่ด้านบนของที่นั่งนะคะ แล้วก็นั่งให้ถูกที่ บางครั้งอาจจะเจอ
ค่ะ
เอ๊ะ มีคนมานั่งที่เราหรือเปล่านะคะ ถ้ามีปัญหาหรืออะไรก็คือให้แจ้งกับพนักงานบนเครื่องบินได้
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เวลาที่เราเก็บของนะคะ สัมภาระที่เป็น carry on เนี่ย เขาจะไม่ให้เราเอาวางไว้บนตัก จะต้องเอาไว้ใต้ที่นั่งข้างหน้าเราหรือในช่องเก็บของเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นหน้าที่ของผู้โดยสารนะคะ
อืม
ที่จะต้องเอาสัมภาระเนี่ยไปเก็บเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ยกเว้นแต่ว่าต้องการความช่วยเหลือพนักงานก็จะช่วยบ้างนะคะทีนี้พอเรานั่งประจำที่แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของความปลอดภัย เราจะต้องคาดเข็มขัดนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาให้ fasten seat belt ก็คือให้คาดเข็มขัดนิรภัย
ค่ะ
ซึ่งควรจะคาดตลอดเวลาที่มีการเดินทางนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานบนเครื่องบินเนี่ยมาอธิบายเรื่องของความปลอดภัยทั้งหมด ก็ขอให้ฟังแล้วก็สังเกตนะคะ โดยก็จะมีเอกสารประกอบ ซึ่งก็จะอยู่ในกระเป๋าที่อยู่หน้าที่นั่งของตัวเราอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อถึงเวลาถ้าเป็นสายการบิน full service
ค่ะ
ก็จะมีการให้บริการอาหารนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
การให้บริการอาหารเนี้ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยก็จะสอบถามผู้โดยสาร ก็จะเป็นโครงสร้างคุ้นเคยของเราคือ I would like ตัวนี้ แต่เขาก็จะสลับมาถามเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงสร้างประโยคจะเป็น would you like
อื
นะคะ ก็จะเป็น would you like เมนูนี้ or เมนูนี้
อืม
อาจจะเป็น would you like pork or chicken would you like fish or beef อย่างนี้นะคะ
อืม อืม
หรือถ้าเป็นเครื่องดื่มต้องการจะดื่มอะไรคะ ในในรถเข็นก็จะมีบริการเยอะนะคะ ก็อาจจะเป็น what would you like to drink
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เป็นประโยคมาตรฐานที่เราจะต้องเจอ แน่นอน
Would you like to drink
นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเมนูอาหาร ถ้าเราตอบสั้นเราก็อาจจะเลือกเมนูนี้แล้วก็ please เลย เช่น pork please
อืม
fish please orange juice please นะคะ
อืม
ถ้าอยากจะตอบยาวขึ้นอีกนิดนึง I would like to have
อืม
เมนูนี้ please I would like เมนูนี้ please นะคะประโยคก็จะง่ายๆแค่นี้
อืม
แต่ถ้าเราฟังเจ้าหน้าที่ผู้โดยพนักงานบนเครื่องบินไม่ทัน เราอาจจะให้เขาพูดอีกรอบนึงว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เมนูอะไรนะคะ ก็อาจจะถามว่า could you say that again please พูดอีกครั้งได้ไหมคะ
อืม
Excuse me uh, please repeat it again อย่างนี้ก็ได้
อืม
หรืออาจจะให้เขาพูดช้าลง Could you speak slowly please นะคะ
Slowly
แค่นี้ง่ายๆ เราก็ใช้ประโยคเบสิกพวกนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราขึ้นไปเป็น low cost
ค่ะ
เราไม่แน่ใจว่าตอนที่เราจองตั๋วเนี่ย เราซื้อบริการอาหารไว้หรือเปล่า ก็สามารถจะถามพนักงานได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
โดยถามว่า are meals included meals M E A L meal แปลว่ามื้ออาหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ตั๋วมันรวมอาหารหรือยัง are meals included นะคะ หรือ is food and drink included
อืม
อ่า ถ้าสมมุติว่าไม่รวม แต่ว่าเราหิว เราอยากจะซื้ออาหาร
อืม
เราอยากจะซื้อเครื่องดื่ม ใช้ประโยคง่ายๆก็คือ can I have ก็ได้ หรือ may I purchase
อืม
เมนูนี้
อื
please
ม
ง่ายๆแค่นี้นะคะ ทีนี้หลังจากเดินทางมาระยะหนึ่งแล้วใกล้จะถึงเป้าหมายนะคะ ก็จะมีการแจกเอกสารสำหรับการขออนุญาตเข้าเมือง
อืม
ซึ่งอันนี้สำคัญมากก็จะมีสอง สองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็น immigration form ซึ่งตัวนี้เป็นเอกสารสำหรับขอเข้าเมือง
อืม ค่ะ
นะคะ immigration form เนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่จะต้องแจ้งกันคือการกรอกเอกสารทุกประเภท จะต้องใช้ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่
อืม
ให้เขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ เพื่อความง่ายในการอ่านแล้วมันก็จะไม่ผิดพลาด
อืม อืม ค่ะ
ข้อมูลทุกอย่างจะต้องสะกดลายเซ็นต้องเหมือนกับในพาสปอร์ตเท่านั้น
ไม่ค่ะพาสปอร์ต
ไม่งั้นเราจะไปติดปัญหาที่ immigration ได้
ค่ะ
เราต้องการจะป้องกันปัญหานี้เราก็ไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะ
อืม ค่ะ
กับอีกอันนึงคือแบบฟอร์มที่เราเรียกว่า Custom Declaration Form ซึ่งเป็นเอกสารที่จะให้กรอกว่าเรานำสิ่งของอะไรติดตัวเข้ามาบ้าง
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้สำคัญอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่าในหลายๆประเทศมีข้อจำกัดในเรื่องของของที่เราจะนำเข้าประเทศได้
ค่ะ
บางประเทศเนี่ยจะไม่อนุญาตให้นำเนื้อสัตว์หรืออาหารเข้าไปได้เลยนะคะ บางประเทศเนี่ยบางอย่างเอาเข้าได้ บางอย่างเอาเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเช็คก่อนนะคะ ประเทศที่เข้มงวดเรื่องอาหารมากๆเนี่ยถ้าเราเผลอติดตัวเอาเข้าไปนะคะอาจจะโดนปรับก็ได้
อืม
หรืออาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศในครั้งต่อไปตัวนี้ก็จะต้องระวังมาก
อืม ค่ะ
อาหารที่จะติดตัวไปได้ ต้องเป็นอาหารที่อยู่ในแพ็กเกจสมบูรณ์และ มีฉลาก
อืม
ทุกประเทศส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะคะ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคำศัพท์และประโยคที่ใช้บนเครื่องบินเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ประภาพรเล็กดำรงศักดิ์เป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ